สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธี teach ตัวเซนเซอร์ Q โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ในการจับวัตถุใสครับ เช่นของใส พลาสติกใส ขวดน้ำใสเป็นต้นนะครับ อ่ะมาดูกันเลยครับวิธี teach อ่ะก่อนอื่นก็ให้กดโหมดค้างนะครับ อ่าเสร็จขึ้นเอาหนึ่งนะครับ ให้เรากดบวกนะครับ บวกก็คือการเลื่อนเลื่อนไปข้างหน้านะครับ ขึ้นว่า ที ซี เอช หนึ่งนะครับ กด T นะครับ T ก็คือ enter นะครับ อันนี้ อ่า ตอนนี้มันขึ้น two two พี ที ก็คือ two point T นะครับ เราไม่เอานะครับ เราให้เลือกไปที่ dual mode ครับ เพื่อเป็นโหมดจับของใสนะครับ ซึ่ง dual เราจะจับทั้งระยะทางแล้วก็ intensity ครับ อ่า เลือก dual ได้เลย กดปุ่มกลางครับ อ่า เรียบร้อยครับ จากนั้นให้กดลบทีหนึ่งครับ ไปที่ out นะครับ out หนึ่ง แล้วกดปุ่มกลางนะครับ ใสนะครับ ซึ่ง dual เราจะจับทั้งระยะทางแล้วก็ intensity ครับ อ่า เลือก dual ได้เลย กดปุ่มกลางครับ อ่า เรียบร้อยครับ จากนั้นให้กดลบทีหนึ่งครับ ไปที่ out นะครับ out หนึ่ง แล้วกดปุ่มกลางนะครับ เพื่อเปลี่ยนจาก light on เป็น dark on นะครับ ผมก็กดบวกได้เลย อ่า เป็น ดี โอ dark on ครับ เสร็จแล้วกดปุ่มกลาง ปุ่มทีอีกครั้งนะครับ อ่า เซนเซอร์ก็จะกลับสู่ อ่า เมนูนี้ ให้เรากดปุ่มกลางค้างมาเป็นการ exit ออกมาหน้า run mode นะครับ อ่า จากนั้นก็สู่หน้า run mode แล้ว อ่า ไปดูวิธีทีกันครับ อ่า ก็ อ่า ก็ประมาณว่า กดปุ่มกลางค้างไว้ครับ ประมาณสองวิครับ อ่า จะขึ้นว่า อ่า นี่ครับ เอส อี ที กับ off สลับกันนะครับ อ่า ให้เรากดปุ่มกลางได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ อ่า มาลองเทสกันนะครับ ผมจะเอาพลาสติกแผ่นนี้ครับ ผ่านหน้ามันค่อนข้างใสอยู่ทีเดียวครับ อ่า นี่ครับ ลองใช้งานได้ครับ จับได้เลย ตัวนี้เป็น diffuse ครับ ไม่ต้องมีแผ่นสะท้อนครับ อ่า มาลองขวดน้ำครับ อ่า ครับ อ่า ครับ ผมประมาณนี้